ค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะชื่อแต้วนะคะสุริยาพรพานิชนะคะ ปัจจุบัน ก็เป็นนักธุรกิจอินดีม full time 100%เลยนะคะ ค่ะ ก็เมื่อ 20-30 ปีที่แล้วนะคะ ก็ทำมาหลากหลายอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็น พนักงานประจำพนักงานลูกจ้างชั่วคราวนะคะพนักงานโรงแรมนะคะแล้วก็ธุรกิจนะคะเครือข่ายต่างๆนะเมื่อสมัยก่อนนะคะก็ ทำไปก็ไม่มีอิสรภาพทางเวลานะคะ มีแต่หนี้แต่สินไม่รวยสักทีนะคะ จนนะคะเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะคะเจอนะคะวิกฤตโควิด -19 นะคะหยุดอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรนะคะก็เลยมองหา อาชีพออนไลน์นี่แหละน่าจะตอบโจทย์เรานะคะในยุคหยุดอยู่บ้านนะคะเพราะว่า แรกๆนะคะ เขาก็มีหลวงก็มีเงินเยียวยานะคะแต่เมื่อเงินเยียวยาหมดแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงต้องหาอาชีพออนไลน์นี่แหละน่าจะตอบโจทย์เรานะคะเพราะว่าแฟนก็เช่นกันนะคะเป็นรับเหมาก่อสร้างก็ไม่มีรายได้นะคะช่วงนั้นนะคะ ก็เป็นแม่ค้าตลาดนัดนะคะขายของมือสองนะคะพวกเสื้อผ้า รองเท้าเครื่องประดับนะคะ กระเป๋านะคะมือสองนะคะ เมื่อตอนแรกก็ขายดีอยู่นะพอเจอวิกฤตโควิด -19 ก็เลย นะคะหยุดชะงักเลยนะคะต้องหางานออนไลน์นี่แหละที่ตอบโจทย์เรานะคะก็มี คนมาชักชวนนะคะทำนะคะธุรกิจออนไลน์ขายตรงนะคะแต่ ทำสักระยะหนึ่งมันก็ไม่ตอบโจทย์เรานะคะมันต้องตื้อง้อขอขายต้องสต็อกสินค้านะคะแล้วก็ลงทุนสูงนะคะหลักหมื่นหลักแสนนะคะเราก็ไม่มี นะคะทุน มากขนาดนั้นนะคะ จนมาเจออินดีมได้ยังไงนะคะก็คือแต้วนะคะจะไปชวนนะ <laughs> น้องขวัญห้องแก้วมาทำธุรกิจออนไลน์ขายตรงนี่แหละเนาะแต่ น้องขวัญก็ยังไม่ตกลงแต่ว่านะคะมา ลองเชิญชวนนะคะไม่ให้มาลองศึกษาอินดีมดูนะพี่นะคะ ผมไม่ให้พี่ทำคนเดียวนะผมจะพาจับมือพี่ทำเลยนะคะเราทำงานกันเป็นทีมเราไม่ทำงานคนเดียวนะคะก็เลย ศึกษานะทาง Google ทาง YouTube แล้วก็ได้คุยสามสายนะคะ สัก กันนะกับที่ปรึกษาน้องขวัญนะสักระยะหนึ่งนะคะก็ได้ตกลงนะคะ ทำธุรกิจนะเป็นครอบครัวอินดีมนะคะจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เข้ามาแล้วได้อะไรประทับใจอะไรนะคะก็ประทับใจใน ทีมผู้บริหารนะคะคุณก้องเป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านเนาะเราก็เป็น FC ท่านนะคะแล้วก็แผนการตลาดที่ตอบโจทย์เรานะคือมันไม่เหมือนธุรกิจอื่นๆนะที่ทำมานะคะเป็นตอบโจทย์เราแล้วก็ รายได้นะคะแผนรายได้ที่ตอบโจทย์แล้วก็ให้ค่าตอบแทนสูงทีเดียวเลยนะคะก็ทำง่ายๆในแค่มือถือแค่เครื่องเดียวนะคะก็ เลยมาทำนะคะ full time เลยนะคะได้ศึกษาแล้วก็ ประทับใจหลายๆอย่างนะคะทั้ง ทีมนะคะทีมงานนะคะก็ดูแลเป็นอย่างดีสอนจับมือทำนะคะมีห้อง training นะคะที่สมบูรณ์แบบนะคะเราก็ มาศึกษาเรียนรู้กับโค้ชครูแล้วก็ผู้สำเร็จนะคะ ก็ระบบหลังบ้านคือดีมากๆเลยนะคะมีระบบส่งต่อที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ ก็ เข้ามาได้ทั้งผลลัพธ์นะคะได้ สุขภาพที่ดีนะคะมีผลิตภัณฑ์ที่มาดูแลสุขภาพเรานะคะแล้วก็ นะคะ อยากจะนะคะสำเร็จในอินดีมนะคะก็ เข้ามานะคะตัดสินใจไม่ผิดเลยนะคะที่เข้ามาในอินดีมคือทำง่ายๆตอบโจทย์เรานะคะ ทำง่ายๆสบายๆแค่ในมือถือเพียงเครื่องเดียวไม่กระทบต่องานประจำเลยนะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะก็ลองมาศึกษาอินดีมดูนะคะว่าตอบโจทย์คุณไหมนะคะในยุคข้าวยากหมากแพงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะแล้วก็ทางรอดนะคะในยุคนี้จริงๆนะคะ อินดีมนะคะ ความสำเร็จของคุณคืองานของเรานะคะเราจะจับมือท่านไปนะคะ จับมือกันไปสำเร็จไปด้วยกันนะคะลองมาศึกษาดูนะ ตัดสินใจไม่ผิดแน่นอนนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนมีอิสรภาพทางการเงินและเวลานะคะแต้วเข้ามาก็อยากที่จะปลดหนี้แล้วก็มีเวลานะคะดูแลคุณแม่นะตอนนี้ก็ท่านก็อายุมากแล้วนะคะ ยังไงก็ พบกันนะคะพี่ๆน้องๆทั้งหลายนะคะสำหรับวันนี้ แต้วสุริยาพรไปก่อนนะคะสำหรับดีค่ะบ๊ายบาย